เกี่ยวกับการรับจ้างพานักท่องเที่ยวลงเรือเพื่อไปตกกุ้งแม่น้ำ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
ว่าตัวใหญ่ข้าวยาวๆกับข้าวอย่างนี้ไหนดีกว่า
แล้วไอ้โต้ก้านยาวราคาขายดีกว่าโอ้ครับ แต่ว่าเขาไม่เขาไม่โตแล้ว
มัน
มันแก่นแล้วครับมันแก่นมันแก่นพวกนี้จะไม่โตแล้วอยู่อยู่ไซส์เนี้ยครับรอวัน
มันเป็นสายพันธุ์ที่ที่ที่เราบอกทุกวัน
มีนับของมัน
แต่ว่าตัวนี้มันชาวบ้าน
มันว่ากี่ปีกี่
ตอนชาวบ้านเขาอยากได้แบบดั้งเดิมหรือว่าแบบ
โอ้ดังเดิมเลยดังเดิม
ไม่อยากเดิมเราจะได้หา
มันมา
ว่ากัน
บินแป๊บเดียวเองด้วย สลบละ
ซึ่งมันได้ ซึ่งก็จะพวกบาเด็กเอ็นมาน้ำลายเหมาอันนี้เลย
เอาไหมแต่ไม่ไม่ได้ตกแค่ตัวเลย
ฮะ
ผมไม่ได้ตกแต่เป็นปลาได้กิน
ระวัง
เดี๋ยววัวมัน
กุ้งร้อนเลย
ไม่โยกกุ้งก้อนนึง
พี่เดี๋ยวเขาถ่ายถ่ายรูปพี่เคิร์ม
ไม่โยกกุ้งก้อนมัน
คลื้ม คลื้น
จะได้ยกนิ้วทุกหน่อยยกนิ้วไม่ได้เลย
ก้าวเบื่อปูนเหรอมึง กันดามันใจได้
ต้องปล่อยปืนเดี๋ยวอะไรไม่เป็น
ต้องปล่อยปืนมันแล้วมันปล่อยปืนทุกปี เห็นไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
อยู่แถวนี้แล้วเดี๋ยว
หนึ่งสองสครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ก็สองติดไล่กันเหนื่อยหัวครับ
แต่เดี๋ยวใจทำมาพี่เล็กใช่ไหม
ครับ
เล็กเลย
โอเคก่อนก่อนก่อน
ก็ก็
ลองจับดู
ใช่ครับ
แล้วเปิดให้บริการเรือตกกุ้งมานานหรือยังคะ
เอ่อเปิดให้บริการมาหก หกถึงเจ็ดปีแล้วครับ
ต่อวันนี้คิดค่าบริการ
เอ่อต่อ
เวลา
ต่อวันนะครับช่วงณณณตอนนี้นะครับณวันนี้นะครับหนึ่งภาคกลางวันลงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าลงได้สอง สอง สองคนสองถึงสามคนแต่ควรจะมาสักสองคนจะดีกว่าจะได้ ไม่ไม่จะได้ไปหลายหลายหลายที่
สูงสุดในลูกค้าเคยตกได้กี่กิโลคะ
สูงสุดลูกค้าลำเดียวเคยตกของผมได้เก้ากิโล แล้วก็รวมกันสองลำมันจะมีอยู่ทริปหนึ่งนะได้ได้ประมาณสิบสองกิโลกว่าภาคกลางคืน
ตอนนี้ที่ซื้อขายอยู่คิดยังไงคะ
ส่วนไซส์เล็กก็อยู่ประมาณสี่ร้อยบาทครับไซส์เล็กไซส์เล็กนะครับแล้วก็จะมีไซส์กลางนะฮะตั้งแต่ หกถึงสิบตัวโลตัวละหนึ่งขีดนะครับอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับส่วนไซส์ใหญ่ไซส์ไซส์จัมโบ้นะครับ สามถึงห้า ตัวโลตกตัวละ สองขีดขึ้นไปตกที่กิโลละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ
แนะนำลูกค้าว่าถ้าจะมาตกกุ้งน่าจะมาช่วงไหนดีที่สุดนะคะ
ตกกุ้งนี่ตอนนี้ผมรับกันอยู่ทั้งตลอดปีครับขึ้นกับสภาวะน้ำนะครับถ้าน้ำใสก็จะไปทริปโต้รุ่งส่วนถ้าเป็นน้ำอย่างเนี้ยก็สามารถตกได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ